สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ กลับมาพบเจอกันผ่านทางช่องของ RMUTP Live เช่นเคยนะคะ รายการของเราจะเป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งวันนี้นะคะฝนจะนำเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมโจรเขย่าอเมริกา บุคคลคนนี้มีชื่อว่าอันคาโปนค่ะ ในช่วงปี สองสี่หกศูนย์ ถึง สองสี่เจ็ดห้า ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ของอเมริกานั้นมีการบันทึกถึงชายที่ชื่อว่าอันคาโปน ว่าเขานั้นเป็นเจ้าพ่อหมายเลขหนึ่งแห่งการทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย การนำเข้าเหล้าหนีภาษี บ่อนการพนัน การค้าประเวณี รวมไปถึงมีการข่มขู่ กรรโชกทรัพย์ แล้วก็พัวพันคดีฆาตกรรมนับไม่ถ้วนในชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง ย้อนกลับไปในปี สองสี่สามเจ็ด ค่ะ ครอบครัวของอันคาโปนนั้นได้มีการอพยพจากอิตาลี มุ่งหน้าไปตั้งหลักปักฐานเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแผ่นดินของอเมริกา อันคาโปนั้นเกิดขึ้นที่นิวยอร์กค่ะ ณ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองสี่สี่สอง ตัวเขานั้นมีพี่น้องหลายคน พ่อเขาเป็นช่างตัดผม แม่นั้นเป็นช่างเย็บผ้า ครอบครัวของอันคาโปถือว่าเป็นครอบครัวที่ยากจนมากๆค่ะ เด็กชายอันคาโปต้องลาออกจากโรงเรียนนะคะ ตั้งแต่ประถม วัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยเรื่องราวชกต่อยกับเพื่อนร่วมโรงเรียน และตัวเขาเองนั้นก็ไม่ชอบเรียนหนังสือ อันคาโปนั้นไม่เคยช่วยงานบ้าน แต่เลือกที่จะสุงสิงกับเพื่อนที่เป็นอันธพาล เริ่มต้นวิ่งราว ชิงทรัพย์ แถวแถวระแวกบ้านค่ะ ก่อนจะขยับตัวมาเป็นผู้ที่รับจ้างเฝ้าประตูซ่อง รวมไปถึงเป็นแมงดาคุมโสเภณีนั่นเอง หนุ่มน้อยอันนั้นนั้นคะ เขาเป็นคนที่จิตใจเด็ดฉลาดเป็นกรดค่ะ มีฝีมือดวงชะตาเขาโดดเด่นจัดจ้านในเส้นทางของการผิดกฎหมาย โดยเขานั้นเริ่มเป็นโจรตั้งแต่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี และในช่วงปี สองสี่หกศูนย์ ค่ะ อเมริกาก็ได้ออกรัฐบัญญัติห้ามเสพสุรา และการออกรัฐบัญญัติดังกล่าวนั่นเองค่ะ ทำให้มีการลักลอบค้าสุราเถื่อนเกิดขึ้นทันที ธุรกิจเหล้าหนีภาษีทำเงินมหาศาล มีแก๊งมีขบวนการใต้ดินทำมาหากินกันกระหึ่ม อันคาโปนนะคะ เขาได้รับเชิญจากหัวหน้าแก๊งแก๊งหนึ่ง โดยแก๊งนี้มีชื่อว่าจอนนี่ทอริโอ เขานั้นให้อันคาโปนเดินทางจากนิวยอร์กเพื่อมาบริหารการค้าเหล้าหนีภาษี ในนครชิคาโกเพราะว่าจอห์นนี่ทาริโอนั้นได้ยินฝีมือของเด็กคนนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วในช่วงนั้นค่ะธุรกิจการนำเข้าเหล้านั้นเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐควบคุมเข้มงวดภาษีค่อนข้างโหดค่ะทำให้มีการควบคุมปริมาณการนำเข้าเหล้าและแน่นอนว่าพอมีการควบคุมแต่ความต้องการมันสวนทางจึงได้เกิดเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายเกิดขึ้นอันคาโปนนั้นได้ลูกพี่ชี้ช่องทางการทำเงินใต้ดินค่ะเขาดูแลธุรกิจการลักลอบนำเข้าเหล้าติดสินบนเจ้าหน้าที่ทุกระดับวันคืนผ่านไปนะคะการทำธุรกิจใต้ดินของแก๊งทอริโอในชิคาโกรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จเงินไหลเข้าไม่หยุดและอันนั้นก็เริ่มมาเป็นมาเฟียแค่ได้ยินชื่อเขาค่ะหลายๆแก๊งก็ยำเกรงและตำรวจก็ไม่สามารถจับกุมเขาได้ค่ะหนุ่มอเมริกันอิตาเลียนผู้นี้เริ่มไต่เต้าปกครองนครชิคาโกกลายเป็นแดนเถื่อนตำรวจชิคาโกอยู่ในการดูแลอย่างอบอุ่นจากอันคาโปนั่นเองแก๊งทาริโอนะคะยกระดับขึ้นมาเทียบชั้นแนวหน้ามีอำนาจเบ็ดเสร็จในวงการมาเฟียสั่งการแม้กระทั่งการวางระเบิดในไนท์คลับอันคาโปนนั้นขยายอาณาจักรของตนเองเขาเริ่มสังหารคู่แข่งด้วยการยิงทิ้งแม้ว่าอันคาโปนนั้นเคยถูกตรวจค้นหลายครั้งแต่ตำรวจก็เอาผิดเขาด้วยข้อหาเพียงแค่จับเขาในฐานพกปืนเถื่อนเท่านั้นเองตอนอายุสิบเก้านะคะอันคาโปนเคยขอลาออกจากแก๊งเพื่อเขานั้นอยากจะวางมือจากเรื่องสกปรกต่างๆแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวทำงานสุจริตเขานั้นอยากแต่งงานกับแม็กคอกลินนะคะซึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีและทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันเธอคนนี้เป็นสาวสวยชนชั้นกลางค่ะมีฐานะดีพวกเขาทั้งคู่มีลูกด้วยกันชื่ออัลเบิร์ตฟรานซิสคาโปนแต่ชีวิตของอันคาโปนไม่สงบดังใจค่ะณคืนหนึ่งขณะที่เขานั้นเฝ้าประตูไนท์คลับอยู่ในบรุกลินเนี่ยอันพูดจาแทะโลมสาวสวยที่มาเที่ยวบาร์คู่อริเก่าชื่อแฟรงค์แกนลูซิโอเนี่ยเป็นพี่ชายของสาวสวยคนนั้นพอดีก็จับตัวเขาแล้วก็ใช้มีดกรีดใบหน้าของเขาเป็นแผลเป็นจนเขานั้นมีฉายาอันโด่งดังว่าไอ้หน้าบากอันคาโปนไม่มีทางเลือกอย่างอื่นค่ะนอกจากหวนคืนกลับสู่วงการมาเฟียอีกครั้งในชิคาโกในเดือนมกราคมปีสองสี่หกแปดเจ้าพ่อจอนนี่ทอริโอลูกพี่เก่าของเขานะคะพลาดท่าเสียทีถูกยิงบนถนนสายหนึ่งในเมืองชิคาโกขณะที่เขานั้นกลับมาจากช้อปปิ้งแก๊งคู่อริกระหน่ำยิงอย่างหูดับตับไหม้แต่หมอนี่ดวงดีค่ะเจ้าพ่อจอนนี่ทอริโอรอดตายมาได้อย่างเหลือเชื่อเมื่อจอนนี่นั้นรักษาตัวจนหายดีแล้วเขาจึงตัดสินใจมอบตำแหน่งเจ้าพ่อหมายเลขหนึ่งของแก๊งให้กับอันคาโปนซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ยี่สิบหกปีเท่านั้นเองแก๊งเก่าหัวหน้าใหม่นะคะอันคาโปนได้ทำการเปลี่ยนฉายาของแก๊งเป็นแก๊งคาโปนโดยกฎเหล็กของแก๊งนี้ก็คือจะไม่ทำร้ายเด็กและผู้หญิงโดยเด็ดขาดหากถามถึงวีรกรรมอันเด็ดๆนะคะของแก๊งอันคาโปนนั้นก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะคะหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีสอง สี่เจ็ดสอง เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่าฆาตกรรมหมู่ในวันเซนต์วาเลนไทน์ โดยเหตุการณ์นี้นะคะมันคือการคิดบัญชีแค้นของอันคาโปน เขาต้องการสะสางบัญชีแค้นให้กับจอนนี่เจ้านายเก่าที่ถูกแก๊งนี้พยายามลอบสังหาร แก๊งของจอร์จบัคมอร์แลนด์นะคะ ซึ่งในเวลานั้นกำลังมีอิทธิพลทางตอนเหนือของชิคาโก เป็นกลุ่มที่ท้าทายอาจหาญสะเอะเข้ามาเทียบบารมีกับอันคาโปนในธุรกิจค้าเหล้าและของหนีภาษี อันคาโปนทำแผนแก้แค้นให้จอนนี่มาติดกับโดยเริ่มที่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองสี่เจ็ดสอง อันนั้นบินไปพักผ่อนที่ฟลอริดา ตัวเขานั้นสั่งการให้แจ็คแม็กเกิลเป็นผู้นำทีมสังหาร โดยแก๊งคาโปนนั้นวางแผนล่อซื้อเหล้าเถื่อนจากแก๊งมอร์แลนด์ค่ะ และก็นัดรับของกันที่โกดังสินค้า แก๊งคาโปนปลอมตัวแต่งเครื่องแบบตำรวจทั้งหมด เมื่อแก๊งมอร์แลนด์นะคะมาถึงโกดังที่นัดหมาย พบกับตำรวจ แต่ว่าตำรวจเหล่านั้นเนี่ยเป็นตำรวจปลอม เขาออกคำสั่งขอเข้าตรวจค้น และแก๊งคาโปนนะคะก็สั่งให้ทั้งหมดนั้นหันหน้าเข้ากำแพงเรียงแถวหน้ากระดาน ในเสี้ยววินาทีนั้นเองค่ะพยายมของแก๊งคาโปนสาดกระสุนจากปืนกลมือเสียงดังสนั่นคมกระสุนพุ่งเข้าสู่สมุนแก๊งมอร์แลนด์ตายเกลี้ยงคากำแพงทั้งเจ็ดคน นี่เป็นคดีที่เขย่าขวัญสังคมอเมริกาค่ะ ในฮอลลีวูดเองนำเหตุการณ์สังหารหมู่เจ็ดศพนี้ไปเป็นฉากสยองในภาพยนตร์ด้วยก็มีนะคะ จริงๆแล้วค่ะ อันนั้นเป็นคนที่รักพวกพ้อง ใจกว้างและไม่ลืมผู้มีพระคุณ จึงทำให้มีผู้คนมาสมัครเข้าแก๊งอย่างมหาศาล อันมีลูกน้องมือดีที่ไว้ใจได้หลายคนค่ะ อย่างเช่นแจ็คแม็กเกิลที่เขานั้นสั่งให้ไปสะสางเรื่องราวต่างๆนะคะเรียกได้ว่าในเวลานั้นนครชิคาโกกลายเป็นอาณาจักรของอันคาโปนจน เอฟ บี ไอ ขึ้นบัญชีดำเป็นอันดับหนึ่งที่เรียกได้ว่าอันคาโปนนั้นเป็นศัตรูของประชาชนอัลเลียนเนสนะคะเขาคือตำรวจน้ำดีคนหนึ่งที่ขอกระโดดเข้ามาจัดการกับอันคาโปนเขามีผลงานในการปราบปรามอาชญากรรมมานับไม่ถ้วนในช่วง สองถึงสาม ปีที่เขามาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอัลเลียสนั้นทุ่มเทชีวิตจะเอาตัววายร้ายคนนี้เข้าคุกให้ได้แต่ก็เจอต่อทุกครั้งค่ะตำรวจลูกทีมทำงานลับหลังก็ถูกอันคาโปนนั้นซื้อตัวทำข่าวรั่วตลอดว่าทางตำรวจนั้นกำลังเดินเรื่องทำอะไรอยู่เมื่อหาหลักฐานทางอาชญากรรมไม่ได้ค่ะอัลเลียตนั้นจึงเปลี่ยนมาใช้หลักฐานทางบัญชีแทนวิธีนี้จะเป็นหนทางที่เล่นงานอันคาโปนได้แต่อันคาโปนก็มีทนายนะคะที่เป็นมือฉมังเคียงคู่เขาก็คือเอ็ดเวิร์ดโอแฮร์หรือใครๆเรียกว่าอีซี่เอ็ดเวิร์ดทนายฝีปากกล้าใช้กฎหมายที่ร่ำเรียนมาพลิกแพลงด้วยชั้นเชิญขั้นเทพนะคะแล้วเขาก็ได้ฉายาว่าเป็นนักกฎหมายระดับพ่อมดคนคนนี้เป็นคนสำคัญค่ะที่ช่วยให้อันคาโปนนั้นรอดคุกรอดตารางได้ทุกคดี นอกจากอัลคาโปนจะหว่านเงินซื้อตำรวจเกือบจะทั้งชิคาโกรวมทั้งคนที่ทำงานในกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ธุรกิจของเขานั้นคล่องตัวตัวเขาเองนั้นซื้อคณะลูกขุนเพื่อล้มคดีจนประสบความสำเร็จได้ทุกคดีข้อเสนอที่เขาหยิบยื่นให้ทุกคนนั้นเรียกได้ว่าไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้เลยแต่แล้วค่ะเหนือฟ้ายังมีฟ้าเมื่อคืนวันผ่านไปนะคะอเมริกามีเสียงสาปแช่งทนายอีซี่เอ็ดดี้ที่ทำคดีทุกคดีให้กับอัลคาโปนประชาชนนั้นสาปแช่งเขาลามไปถึงครอบครัวจนทำให้ทนายคนนี้นั้นเกิดละอายต่อความผิดที่ตนเองนั้นช่วยคนผิดเขาสำนึกต่อวิชาชีพทางกฎหมายและรวมไปถึงเขาต้องการที่จะเป็นแบบอย่างตัวอย่างที่ดีที่สุดให้กับลูกชายของเขาด้วยเหตุการณ์ไม่คาดคิดเลยเกิดขึ้นค่ะณเดือนมิถุนายนปีสองสี่เจ็ดสี่ทนายเอ็ดดี้สมัครใจขอให้ข้อมูลความจริงกับตำรวจและให้การซักทอดว่าอัลคาโปนนั้นเลี่ยงภาษีจริงๆคดีนี้ใช้เวลาพิสูจน์อยู่ประมาณหกเดือนค่ะจนกระทั่งวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ศาลได้อ่านคำพิพากษาสั่งจำคุกอัลคาโปนเป็นเวลาสิบเอ็ดปีในข้อหาหลบเลี่ยงภาษีพร้อมปรับและยึดทรัพย์สินมาเฟียตัวพ่อได้สำเร็จแต่สุดท้ายแล้วนะคะผลของการที่อยากจะเป็นคนดีสักครั้งในชีวิตทนายอีซี่เอ็ดดี้นั้นก็ถูกคนของอัลคาโปนลอบยิงจนเสียชีวิตชีวิตของอัลคาโปนนะคะถูกสั่งให้ไปเข้าคุกที่อัลคาทราสค่ะซึ่งคุกแห่งนี้นะคะตั้งอยู่กลางอ่าวซานฟรานซิสโกนะคะในรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งถือว่าเป็นคุกที่แน่นหนาที่สุดในยุคนั้นของอเมริกาสร้างขึ้นเพื่อจองจำนักโทษเด็ดขาดนั่นเองค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าคนเราเนี่ยถ้าทำผิดกฎหมายแล้วค่ะก็ไม่มีทางหนีผลแห่งกรรมหรือการรับผิดในคุกในตารางได้นะคะฝนเชื่อว่าสิ่งหนึ่งนะคะต่อให้คนเหล่านั้นจะมีเงินมากแค่ไหนแต่เขาก็ต้องอยู่อย่างไม่มีความสุขเพราะว่าเขาไม่สามารถเดินไปไหนได้อย่างที่เอ่อไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะคนเรามันก็มีแผลเต็มตัวมีเขาก็ต้องมีบริการดมีคนติดตามฝนเชื่อว่าจะกินจะนอนให้หลับสนิทเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะกับสิบนาทีคดีดังก่อนจากกันไปฝาก channel สักนิดนึงนะคะกดติดตามกด subscribe เพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับ channel ของเราด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ